สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์เสริม Suction Cup ของบริษัท PGYTECH ครับ สำหรับของที่มีให้มาในกล่องนะครับ อย่างแรกก็คือตัว Suction Cup อย่างที่2ก็คือตัวไว้ยึดกับขากล้อง GoPro นะครับ อย่างที่3ก็คือตัวล็อก ตัวล็อกนี้จะเป็น Quick Release นะครับ ถ้าเป็นของ GoPro เขาจะให้มาเป็นแบบสกรูหมุนนะครับ ไอตัวนี้ไม่ต้องหมุนอะไรเลยนะครับ แค่กดไปก็ล็อกได้แล้วนะครับ อย่างที่ 4 ก็เป็นสติกเกอร์ของ PGYTECH อย่างที่ 5 ก็เป็นตัวซีลนะครับ ก็จะเหมือนกับสติกเกอร์เหมือนกันนะครับ ไว้สำหรับถ้าเราใช้เฟรมนะครับสำหรับท่านที่ใช้กล้อง GoPro Hero 7 นะครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อเฟรมกล้องมาที่ไม่ใช่ของ GoPro นะครับ ขนาดความหนาอะไรจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ถ้าใส่แล้วหลวม เราก็ใช้สติกเกอร์ตัวซีลนี่นะครับ แปะเข้าไปเพื่อเพิ่มความหนา ก็จะล็อกกระชับขึ้นเหมือนใช้เฟรมของกล้อง GoPro เลยครับ อย่างสุดท้ายก็คือคู่มือการใช้งานของ Suction Cup นั่นเองครับ ของที่มาในกล่องก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับ PGYTECH Suction Cup นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวดูดนะครับ เขาจะมีสติกเกอร์แปะไว้นะครับ ตอนซื้อมาตอนแรก แล้วก็จะมีคำเตือนว่าอย่าติดตั้งบนพื้นผิวที่มีความร้อนเกิน 40 องศา แล้วก็เย็นเกิน -10 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนต่อไปก็คือเวลาเราจะใช้งานนะครับ เวลาเราจะไปติดกับอะไรนะครับ เราต้องทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับ ถ้ามีฝุ่นติดหรืออะไรนะครับ เราต้องทำความสะอาดก่อน ต่อไปก็วิธีง่ายๆครับ กด เข้าไปแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ กดลงไปปุ๊บนี่นะครับ เขาก็จะดูดเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะฮะ เวลาจะเอาออกก็ ดันออกแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เผื่อมันยังติดแน่นอยู่เราก็เพเยอดึงออกมาแล้วก็ สามารถดึงให้ Suction Cup ของเราออกจากพื้นผิวได้สำหรับจุดเด่นของ PGYTECH ก็คือตัวนี้เลยครับ ก็จะเป็นตัวปรับองศาของกล้องนะครับ คือจะใช้หลักการทำงานเหมือนกับ Magic Arm นะครับ คือปลดล็อก ที่เดียวนะครับ สามารถ ปรับ ซ้ายขวาหน้าหลังได้นะครับ ทั้ง2แกนเลยนะครับ ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ หมุนได้ แล้วเวลาเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็หมุนล็อกตัวนี้นะครับ ที่เดียวเลยครับก็จะล็อกได้ทั้งด้านล่างและด้านบนในครั้งเดียวเลยครับสำหรับการใช้งานนะครับก็เอากล้อง GoPro มานะครับนี่นะครับ ของผมแล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนการติดตั้ง กล้อง GoPro ทั่วไปนะครับแต่เราจะไม่สามารถใช้สกรูของกล้อง GoPro ตัวนี้ได้นะครับ เขาจะให้ตัวล็อกมาเป็นของ PGYTECH ตัวนี้นะครับเราก็เสียบเข้าไปครับ นะครับ แล้วก็ดันให้สุดนะครับแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนปุ๊บถ้ามัน สุดแล้วเราก็ ดันตัวนี้ลงนะครับปุ๊บเขาก็จะล็อกแน่นแน่นเลยนะครับเราไม่ต้องไปหมุนหมุนบิดบิดอะไรเลยนะครับก็สะดวกนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับแกนใหม่นะครับโอเคให้กล้องตั้งตรงปุ๊บ แล้วก็ล็อกแล้วก็มาปรับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สมมุติเราปรับแบบนี้โอเคผมพอใจแล้วผมก็ล็อกทีเดียวเลยนะครับอยู่เลยเห็นไหมครับ ก็สะดวกมากกว่า suction cup ของเจ้าอื่นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวดูดตัวนี้นะครับแน่นมากๆเลยทีเดียว โอเคนะครับ สำหรับท่านที่ใช้ กล้องที่มีตัวยึดเป็นแบบรูเกลียวแบบนี้นะครับเป็นรูเกลียวเหมือนกล้อง mirrorless กล้อง DSLR ทั่วไปนะครับ เขาก็ จะให้ตัวนี้มานะครับที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูนะครับเอากล้องออกก่อนนะครับดันตัวสลักตัวนี้ขึ้นนะครับ ก็ ดึงออกมาง่ายๆครับ โอเค ปลดล็อกตัวนี้สักแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับแล้วเราก็เอาตัวที่เขาให้มานะครับตัวเกลียวตัวนี้นะครับขันเข้าไปกับที่ตัวกล้องนะครับ ขันให้แน่น ปุ๊บ ยกตัวอย่างว่าแน่นแล้ว โอเคนะครับผมก็เสียบไปเหมือนเดิมนะครับเสียบเข้าไปแบบนี้ โอเคแล้วก็เอาตัวล็อกนี่นะครับเสียบเข้าไป โอเคหมุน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 ตามเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็ล็อกปุ๊บ แล้วเราก็มาที่ตัวนี้นะครับ ปรับ ให้ตามความต้องการของเรานะครับผมโอเคแล้วนะครับผมก็ ล็อกเลยครับหมุนล็อกปุ๊บทีเดียวอยู่เลยนะครับ ทั้งข้างล่างและข้างบนก็จะสะดวกนะครับจุดเด่นของ Suction Cup ตัวนี้นะครับก็คือการปรับองศาของกล้องได้ฟรีสไตล์เลยนะครับไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ตรงไหนนะครับปรับให้กล้องหันไปในมุมที่เราต้องการได้เต็มที่เลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานคร่าวๆเบื้องต้นของ PGYTECH โอเคครับ ข้อดีข้อแรกก็คือเราสามารถปรับองศากล้องได้อิสระ ปรับได้ถึง 360 องศาเลยทีเดียว ข้อที่ 2 ก็คือ Suction Cup หรือว่าตัวดูดนะครับ มีขนาดใหญ่ ข้อที่ 3 ก็คือทำจากวัสดุอลูมิเนียมแอลลอยซึ่งมีความแข็งแรงทนทานและมีน้ำหนักเบาครับ ข้อที่ 4 ก็คือสามารถพับเก็บให้มีขนาดเล็ก ซึ่งจะสะดวกในการพกพาอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ ข้อที่ 5 ก็คือมี Quick Release นะครับ สามารถติดตั้งกล้องได้รวดเร็วกว่าตัวหมุนเกลียวของ GoPro อย่างมากเลยทีเดียว แล้วก็มีความแน่นและแข็งแรงมากๆด้วยครับ และข้อดีทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมานี้นะครับ ก็เลยทำให้ PGYTECH Suction Cup สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบ รวมถึงสามารถปรับมุมกล้องตามใจเราได้มากขึ้นด้วยครับ สำหรับข้อเสียที่ผมดูมานะครับ ก็ไม่น่าจะมีข้อเสียอะไรเลยนะครับ ยกเว้นอยู่ข้อเดียวก็คือ จะมีราคาที่สูงนะครับ ราคาประมาณ 1,200 บาทบวกลบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าซื้อจากที่ไหนนะครับสำหรับราคานี้ก็จะพอๆกับ Suction Cup ของ GoPro เลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าอยากได้ราคาที่ถูกกว่านี้นะครับ ก็มีอีกหลายแบรนด์เลยทีเดียวนะครับ ราคาประมาณ 300-500 บาทนะครับ แต่ประสิทธิภาพในการใช้งานและวัสดุที่ใช้ทำก็จะด้อยกว่าของ PGYTECH ครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างวิดีโอกันเลยนะครับ วิดีโอตัวนี้ผม record มาจากกล้อง GoPro 2018 ซึ่งมีระบบกันสั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จะสังเกตได้ว่าวิดีโอมีความนิ่งพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ก็เนื่องจาก suction cup ตัวนี้นะครับ จะมีฐานตัวดูดที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว แล้วตัวยึดกับฐานนะครับ ซึ่งเป็นแกนปรับองศากล้อง จะยึดติดกับฐานเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ เมื่อรถวิ่งไปมีการสั่นสะเทือน มีการขึ้นลูกระนาด suction cup ก็จะเคลื่อนไหวเป็นเนื้อเดียวกันกับการเคลื่อนไหวของตัวรถเลยทีเดียว และด้วยเหตุนี้เองครับ จึงทำให้วิดีโอนิ่งมากๆเลยทีเดียวนะครับ เมื่อผมเทียบกับของเดิมที่ผมซื้อมาใช้นะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ถูกกว่าพอสมควรเลย ก็จะมีการสั่นเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งถ้าเราใช้กล้อง GoPro Hero 2018 จะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยครับสำหรับโดยส่วนตัวของผมแล้ว ผมมีความประทับใจกับ PGYTECH Suction Cup ตัวนี้มากเลยครับ สำหรับผู้เริ่มต้นที่ใช้ PGYTECH Suction Cup เป็นครั้งแรกรวมถึงตัวผมด้วยนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาในการใช้ Quick Release คือเวลาเราจะเอา Quick Release สอดเข้าไปในรูนะครับ มันจะไม่สามารถเสียบเข้าไปจนสุดได้ ในครั้งแรกผมก็ทำอยู่นานเลยนะครับ พอผมไปดูคู่มือเขาก็อธิบายไว้ว่า ให้เราเสียบเข้าไปในรู จากนั้นให้เราหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ แค่นั้นเองครับ เราก็จะสามารถเสียบ Quick Release เข้าไปจนสุดได้ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาให้สุดนะครับ แล้วก็กดตัวยึดลงมาแค่นี้นะครับ กล้องของเราก็จะยึดติดกับขาของ Suction Cup แบบแน่นมากๆเลยทีเดียวครับ สำหรับการใช้งานที่ติดตั้ง Suction Cup ไว้นอกตัวรถ ผมขอแนะนำให้เราใช้เชือกผูกเอาไว้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่า Suction Cup ของเราจะติดแน่นขนาดไหนนะครับ อาจจะมีเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดไว้เกิดขึ้นได้นะครับ อย่างเช่นเศษอะไรกระเด็นเข้ามาโดน Suction Cup หรือว่าอุณหภูมิพื้นผิวที่เกาะอยู่สูงขึ้น ยกตัวอย่างถ้าเราไปติดกับฝากระโปรงหน้ารถนะครับ ซึ่งด้านล่างจะเป็นเครื่องยนต์ ซึ่งจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาจจะทำให้ Suction Cup เราหลุดก็ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยและกันเหนียวไว้ก่อน ผมแนะนำให้ใช้เชือกผูกกับ Suction Cup ไว้ครับสำหรับใครที่คิดว่า PGYTECH ตัวนี้ราคาแพงเกินไป ก็ยังมีตัวเลือกที่ราคาย่อมเยาวกว่านะครับ อย่างเช่น Suction Cup ตัวเก่าของผมนะครับ ก็ราคาเพียง 200-300 บาทแค่นั้นเอง แน่นอนครับ คุณภาพวัสดุที่ใช้ทำหรือว่าความสะดวกในการปรับมุมกล้องก็จะสู้ของ PGYTECH ไม่ได้นะครับ แต่ถามผมว่าใช้ได้โอเคไหมก็ใช้ได้โอเคนะครับ แต่กล้องก็ต้องมีระบบกันสั่นที่ดีด้วยนะครับ ยกตัวอย่างผมใช้คู่กับ GoPro Hero 7 ก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าจะใช้กับแบรนด์อื่นก็ได้นะครับ อย่าง DJI Action อะไรทำนองนี้นะครับ ที่มีระบบกันสั่นที่ดี แต่ข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งสำหรับการใช้ Suction Cup ที่มีราคาถูกนะครับ บางตัวนะครับ เวลาใช้งานจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะแก้ไขได้ลำบาก อันนี้ก็เป็นทางเลือกของแต่ละท่านนะครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยสำหรับ PGYTECH Suction Cup ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ได้เฉพาะ Action Cam นะครับ กล้องตัวใหญ่ๆ อะไรอย่างนี้คงเกินความสามารถ ผมใช้แล้วก็ประทับใจกว่าตัวเดิมเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ